เนี่ย
น้องอยู่คานทองห้องแอร์นะพี่ อยู่มาหลายปี บ่มีผู้ชายหมายปอง
ป้าดว่าเป็นแม่ตะเคียนมา
เอา มีมึงเฉลิม
เอา
เฉลิมนี่
จะเว้าดังหลาย
เป็นอย่างอ่ะ
มุกข่อยลักรับงานลำก่อนเดี๋ยวนี้
ลักรับงานล่ำก่อนโดยที่แม่ครู่ชวรานี่บ่ฮู้หัวหน้าใหญ่สุริยาบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้จักได้นี่
ป้าดสูสัวคักเนาะ
แต่ว่าเจ้านี่เว้าได้อยู่ดอกเรานอนหลับบ่แห้งแล้ว
โอ้แล้วนอนหลับแล้ววะตีอันนั้นแม่นหยังอ่ะ
หัวข่อยต้นนี่แหม่
อะผัว ไม่มีแค่หน่อยก็เป็นหมอแค้นทีเดียวนี้
เป็นหมอแคน
อุบา
ไม่ธรรมดา
แม่นหมดทีละ
แม่นครับ
อันนี้ โตเป็นหรือโตตาย
โตตายครับ
ตัวตายซ้ำนี่ตัวเป็นสิบ่ได้ใส่รถอยู่น้ำคุณบอก นี่บ่แนวมัดใจอ่ะ
นี่แล้ว ตาข่อยเลี้ยงเอาก็มองบ่ได้นี่มันธรรมดาได้นี่
มาลามาไอ้สิพาไปรับงาน ตอนนี้เหนียวขาดเจ้าภาพได้บ่เนี่ย
แม่นเดี๋ยวขาดเจ้าภาพ
กูเฝ้ามาอีนี่ก็ได้ งานชาติจะมันจะได้ปูหนาห้านน้ำเขาบ่
ทางไหนล่ะ
ขาดแต่เจ้าภาพ
มึงอย่ายังอย่ายัง
งานไม่ไว้เนี่ยไปยัง
โอ้ย
มึงทันธนศาสตร์บ่
มึงกะอย่ายังเลี้ยว
มาสูงแก่
ไอ้
งานมาไก่ขี่รถมาไก่ปะนี่
แกเปล่ามึงอย่ายังเลี้ยวไหลมึงก็หูจักอยู่ตัวว่ากูหีไงนั่น
ว้าย เป็นตาหน้าคักมึงก็ได้
อย่าเปล่า
มึงได้หยังมาฝากพระเอกละมือนี่
โอ้ยบ่อึดบ่อยากเทิงเข่าเทิงกล้วย
กล้วยมาจะใส่ละนี่
กล้วยกูตัดกล้วยหัวหน้าอยู่นั่น กูเห็นกูตัดเลยกูว่ากูกระตางอย่างมัน
หากมันโคนปั๊บมาขับจะอุ่นใจเนาะ
โอ้ยแน่นอนฉันเป็นอันแม่ยกนี่ฉันไม่ให้ขาดแค้นดอกลูกคอยเนี่ย
เออมามามา มาฮอดอันฮอดแล้วบอกค่ะนี่
จ้า
ป้าฮอดหน้าห้านเดียวพระเอกมาลำขึ้นมารอแค่นี้
สวัสดีครับแม่ครั
สวัสดีค่ะ
บ
อันพระเอก
ครับแม่
อันนี้บอกเขาว่าลูกบ้านว่าหันนี่
ครับ
อันแม่ขอเงินแน่
โอ้โห โอ้ยอีห่าเอ้ยจะได้ไปถามขอเงินลูกเงินเต้า
มันได้หลาย เออ
เจ้าเป็นผู้ใดมาจะใส่ล่ะนี่
อันไปสิมาหาจ้างมาล่ำนี่นะไปแก่เขาหาผัว
หมอลำแย่เขาหาผัว
ต้องการหมอลำแนวไหนครับ
ฮะมักเบิร์ดหมอลำก่อนกับมา หมอลำมูกับมาหมอลำซิ่งกับมา ประเภทต้องประเภทอ้อประเภทแกงนี่บ่มักปานไหน
จะเฝ้ากูถามมึงเนี่ย
ฮะ
กูก็ได้ยินข่าวว่ามึงได้ผัวฝรั่ง
เฮ้ยได้ผัวฝรั่งเหรออีฮะ
ที่
จะว่าได้ผัวของฝรั่งเนี่ยนี่
เป็นยัง
กูได้ผัวของฝรั่งฝรั่งเป็นเกย์มันเอาผัวไทยกูได้เอาผัวมัน
ใครโยของกูก็ได้ผัวต่างชาติคือกัน
ประเทศใดฮะนี่
ผัวต่างชาติกูน่ะ
ชาติใด
ชาติหมา
ว้าวอยู่เดี๋ยวนี้เป็นแม่เจ้าภาพบ่ครับ
แม่ค่ะที่แกเขาหาผัวได้มาหามาลำจะได้
เอ้ยบ่ผิดหวังครับ อันนี้คือสำนักงานหมอลำครับผม
สำนักงานหมอลำ
แม่นครับมักแบบลำซิ่งลำกลอนราคาประหยัดย่อมเยาคุณภาพครับแก้วมองนี่ครับ
มองนี่มองเดียวจบครบเลยนะ
แม่นครับ
โอ้
มองนี่ครบเลย
ว่าแต่ฉันแม่ขอปูสาดได้เด้อสันเด้อ
เออ
กู
มาถึง
ปวดขากูแล้วก็ได้ กูออกกันนะโอ้ย ไอ้นายเอ้ยตายจังไหนบ้านเก่าขึ้นหน้ามึงแท้ กูออกไม่ใจกี่กูนั่ง
กูได้ปูโดน
กูนั่งอยู่นี่หีกูที่มาคืนแล้วจะตี
เป็นมาล่า เดี๋ยวสต็อปเอาเงินก่อนล่ะ
ไม่ยัง
เอาเงิน
มารับตีบสักคน
จากเจโอร้านเจ้าโอซาลอน
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดผมแล้วครับ
ไปเขาว่าอีหนึ่งล่ะ
ขอบ
เอาจะบอกกันดูแล้วเหรอ
ขอบคุณมาดามราตรีนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอามาคือว่าเทียง
ขอบคุณค่ะเกิดการนาหีนะก็ไตไกลเด้อเย่เด้อ ไงต่อฝาบ้านหียานแทนหี
พวกเจ้าที่เจ้าแดง
โอ้เดี๋ยวนี้เจ้าภาพมาถึงท่านนะครับ มาถึงคณะสำนักงานแล้ว
มองนี่มองเดียวครบแล้วจี
มองเดียวครบมักแบบไหนมักแบบราคาประหยัดก็ได้
เดี๋ยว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 
จะเข้าไปค่ะ
ไม่ยังบาด
ว้ายบอกค่ะหมอลำเฉลิมศรีหีทอพรน่ะนะ
นี่แหละค่ะโอ้คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือจังสี่ดอกค่ะคุณลูกค่ะ
จังไหนคะ
แม่นี่ติดตามเป็น FC ลูกมาตั้งแต่โดนๆคุณสเก
ปานนั้น
แม่มากมากบัดนี้แม่นี่ลูกไปติดตามไสลูกไปเรียนไสแม่กับติดตาม
อุ้ย
ตั้งแต่ติดตามตั้งแต่ยุคคณะเก่าๆคุณน่ะ
คณะใดล่ะแม่ฮะนี่
สาวน้อยซุปเปอร์ตัด แม่มากมากใช่ล่ะเพิ่นเอาเงินมาให้ดี
ได้บ่ค่ะขอบคุณค่ะทุกมันจะให้ถอนเบาขอบคุณค่ะ
ได้สุคนได้สุคนเอาล่ะ
ไปลงมา
ได้เอา
เพิ่นมากินมาทานน้ำสูล่ะสูกันลงมาเอาเพียง ทุกคน
ขอบคุณเด้อค่ะที่เอาอาหารให้สัตว์เลี้ยงมื้อนี้
ขอบคุณเลยล่ะ
สุยาจัดกินแถวเจ้าคนเด้อลงมาเอาแม่มา
มึงอย่าเบาหูอย่าเบากูจะเบาก่อน
พระเอกก็ได้หลายก็มูมาเอา
ไม่ใช่เจ้าโอไปใส่ละบาทนี่ มาเด้อค่ะแม่การแม่นางอยู่ใส่มาเด้อค่ะออกเทีเดียวเท่านี้แหละ
เอามานี่
เฉลิมศรีแม่ถามจังหนักจังหนักก่อน แม่ติดตามลูกครับกระรอกกระเดียลูกไปเรียนใส่แม่กระนับไปเบิ้งเบิดว่าเราสิเป็นหลายจังหวัดแม่กระนับไปเบิ้งร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามหนองหานหนองคายเชียงรายเชียงตุงพัทลุงสงขลาแม่ก็ไป เมื่อนึงแม่สิบอกสู่ฟังอีหลายั ไปอีกจะหน่อยเนี่ยมันบ่เปิงเวที แม่สิบ่ให้ฟังล่ะเอ้ยมือหนึงแม่ไปกลางคืนจังซี่ล่ะแสงวืบวาบวืบวาบแม่กับว่าแม่นหมอลำ
เออ
แม่กับเบ็ดมอเตอร์ไซค์ใส่เลยแม่อยากไปเบิ่งมุโตซะแล้ว
เออ
ไปฮอดมันน่ะบ่แม่นมุโตเล่นแม่
แม่นหยังล่ะแม่ฮะนี่
เพิ่นสุมบอย
โอ้มี
มาไปหมอลำแบบว่าของมักจะแม่
พี่น้องกันมาแล้วกันขอบคุณค่ะ
แบบไหนเนาะคือเดี๋ยวบอกมาไข่กันเนาะเนาะ
ปานถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งฮะนี่
ขอบคุณที่แม่การค่ะขอบคุณที่แม่มาตะละเอียดนำเด้อ
ขอบคุณนะครับ เออเอาตั้งอกตั้งใจหลาเพิ่นมากินมาท่านน้ำแล้ว
อีแม่อยู่เสียงยืนอยู่ลุกเด้อแม่เด้อ
ตั้งใจแล้วตั้งใจ
เอา ได้น้ำมูอยู่ตัวขอบคุณอีแม่การหลายๆค่ะ
เอออยากฟังหมอลำมาแต่แม่งโดนให้นอกนั้นได้ฟังให้นี่
เอาจังซี่ลูกหล่ะ
อะไรแม่
แม่มาพ่อหน้าพ่อตาแม่ละมักประทับใจหมอลำเฉลิมศรีหีขอโพน
จ้า
ลำมวนลำยินให้แม่ฟังนะแต่ว่าก่อนอื่นแม่ถามมานั่นแน่ค่ะ
อันใดบาทนี่
อันนั่งพึ่งพึ่งอยู่หันแม่นกบบ่ฉีดยาที่นั่น ป๊าดให้ท่วงให้ถามจักบาทได้เด้อค่ะพี่น้องชาวบ้านสะอาดพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นขาเคยเห็นบ่คะหมูแม่จ้ำขืดอืด ป้าดอีนี่จะว่าผู้ให้กระดอกกระเดียเท้ผู้ให้ปะนี่นอนในขอบนอนทั้งต้นไม้คะนี่ พ่อแม่หยอกกระเกียบ่ค่ะกินข้าวนี่ต้มใส่ห้ามมือเฮาหาไปซาดเต้าให้กินค่ะ ป้าดผู้ให้ปะนี่ได้กินผงชูรสน้ำเขาจะเกียบ่ล่ะครับนี่ คันกูสิหูจักว่ากูสิไล่ปะนี่แล้วกูผูกคอตายแต่โดนผู้อีป๋า
มือบ้านเมาจังซี่แหละ
เป็นหยังคะ
ท่านออกจากโรงพยาบาลศูนย์อยู่
โอ้เพราะว่าเพิ่นเป็นเบาหวานหลาย
กูเหยียบคอมันนี่แล้ว มึงจะเอาบ่
บอกไปบอกมาอย่าปากไปไอดังไหล
เป็นหยัง
ให้ฉันนางสาวนั่นแน่มื้อนี้ฉันก็มาเบิ่งหมอลำคือกัน
เออนั่งแต่นั่งนั่งที่ซื้ออย่าปากจะเตียง
เอาลำดูลำ
แล้วมาแม่อะ
เอาดีๆได้ล่ะ
ปากมามวนแท้
คุณ
ฟังเสียงหมอลำรถที่สุดยอดครับ
เอาตะแคงมาหาหัวมึงเอ้ย ละนายมือก่อนไปจับเสื่อมตากแดดมันตายลูก โอ้ ละนอ ละนวล มึงมาเลี้ยวเดี๋ยวกูมึงลงไปเที่ยว และแม่นว่าน้อนายฟังเด้อเจ้าเจ้าบ่ศรัทธาเจ้ากำยังน้อมาเป็นคำเจ้าเป็นจังใดละละน้อคุณแม่ คุณแม่บ่จะรับฟังดอกใจมาดอกไม่เด้อใจเด้อ ใจ
มาลำจังไหนมาลำมวนลำดีแท้ เฮ้ยเป็นแต่นายเนาะ เฮ้ยมาลำดีให้แม่นี่ดอกไม้มาให้
ดีใจเนี่ย
ลำมวนลำเสียงดีเป็นตาเอาเป็นตาป้อนใจคืออย่างนี้แม่เอาดอกไม้มาให้ได้ละ เอาลูก เออแม่มาก็จิตายดีกว่า แม่เออขวบแม่ก็มากมาก มักพระเอกบาสมาตลกได้แต่ว่าแม่นักมา
ขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะว่าเป็นอย่างค่ะว่าต้องเกรงใจนะคะ อย่าลืมแม่ได้ลูก
อาล้ำต่อหลาล้ำต่อ
เอาละน้ำ
โอ้ยละนอ ละนวลเอ้ย แต่แม่นว่าน้อนายฟังเด้อเจ้า ตาลอตาตาตาลอตาลอตาลอตาเป็นกับยังนอตาลอตาลอ
เดี๋ยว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 นะ แม่มักแม่ประทับใจสเด เห็นจังสี่แม่ก็ติดตามเป็น FC มาตั้งแต่โดนแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
แม่ก็เลยว่าแม่สิติบสะดอกลูกเอานี่เด้อเล็กๆน้อยๆแล้วล่ะเฉลิมศรี เอาลูกเอา
เอาขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ว่าเป็นอย่างลูกเอาล้ำลูกล้ำ
มันหังสิมีของเฮาดอกลาล่ำ
โอ้ นวลนวล แต่แม่นว่าน้อนายพอมาแล้วสิมาขอทาสนาแต่ก็ยัง โอ้ยบักฮามึงเอ้ย กูมานายเดี๋ยวนี้แม่ ป้า กูสิไปนั่งให้ดอกมึงจะอดเอานะจะขืนข้างหลัง
เอา จังสี่ซะละ ให้เมื่อมารับเมียให้ดู แม่ให้ติ๊บจักบาทก่อน
ซึ่งมันดีครับ
แต่นายนะลูกเนาะ
คุณแม่คือใจดี
มันเสียงดีเสียงมวนคักแก
เนี่ยนี่ดอกแม่ใช่ไหมเป็นต้นสัตว์บ่ได้จ้าเสียยังไง
พี่เอ้ยแม่แต่แม่โกนแม่ที่ให้ที่บอก เอาล่ะ เอา ให้แม่ถามจากความแม่ แม่นเบิร์ดจีนี่
หัวข่อยได้ดิผัวข่อย
เป็นตาแซ่บให้เนาะ ระวังเงินบาทเฮียนั่นน่ะสัว
โอ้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 ย ให้เขากินเขาต้องกินเองนะ
หา โอ้ แม่กับนี่ไหนคือกันนั่นแหละ
เออ
เอาล่ะแม่ให้กล้วย
ขอบคุณครับแม่ครับ
เอา เงิน20 บาทต่อยมึง
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
ไปซื้อผงซักผ้ากับผ้ากับผ้านุ่งเด้อ
จ้า
อุ้ย บักลา แม่จ้าง20 บาท เจ้าแม่เนี่ย
เอาฟังลำต่อบาทนี่โอ้ละเนาะ
เดี๋ยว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  ผู้ใดกระเบกกูกระเบกน้ำแม่สู อาจังสี่สลาว่าหันขอให้โต20 บาทมาตี
แม่แม่
แม่ขอซะ เอาล่ะเอา
ขอบคุณครับแม่ครับ
เพราะมันไปให้เลยแม่ แม่สูมาจ้างหมอลำคือสูมาตาย กูใจให้แล้วกูรับจนสิตายนี่นะเขาได้จักบาทบักหาตำยามันยืนค่อยแข็งซื้อๆก็ได้
โอ้ย
ละ
อันจะบ้าจะเห็นจะที่ตลาลูกหมอลำ
ว่าต้องลูกต้องเลือกแล้ว
อันใจเย็นๆก็ได้หรอละ
สุสีนี้คือว่าหนี
ลา ใจเย็นๆก็ได้หรอ
ฮะ
ใจเย็น
สูสีนี้คือว่าหนีจากสำนักงานกู
ใจเย็นๆ
ไป
เอาจังซี่เฉลิมศรี มันอธิบายกันได้เดี๋ยวจะฟาว คือจังซี่ดอกคำแพงก่อนต่อแคนแม่สิบอกเรื่องสู่ฟัง ฮะแม่บ่มักลำสิ่งลำมูปานใดเด้
ไม่หยังสั่น
มีลำอันอื่นบ่อาทิเช่นลำมูคือจังหมอลำรัตนศิลป์นี่แม่อธิบายให้แม่ฟังให้แม่อยากเห็นซะเด้
นี่พูดเดี๋ยวกูขออนุญาตเอาทิปสักคน
โอ้เงิน
ได้แล้ววันเนี่ยขอบคุณค่ะโอ้ยสมมติเอามาให้เหลืองสีกูได้สิบ่ได้จักบาทเนาะ
เธอย่านมีโต้ทีนี่
ถามว่า
เพิ่นมักหมองมักศูนย์นี่แหละศูนย์หักได้อีปอบ
ยายข้าวฝอยถามมาจากไหนก่อน
โอ้ยบ่แม่นหยังดอกเบิ่งลำสิ่งกับเบิ่งคักเบิ่งแน่แล้วบัดนี้อยากเบิ่งหมอลำมูอยากเบิ่งโชว์สวยๆนี่แม่สิไปหาเบิ่งไสใดสันเด
อยากเบิ่งหมอลำมูอยากเบิ่งโชว์สวยๆต้องเป็นรัตนศิลป์อินตาไทยราชเท่านั้น
แม่นจ้า เอาจังไดจัง
แบบนี้มันบ่มีแนวเบิ่งว่าติ
แม่น
โอกาสนี้ขออนุญาตนำพาแฟนๆทุกท่าน พบกับงานโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการ และมีคุณค่าต่อจิตใจ เชิญทุกท่านมาพบกับงานโชว์ของสามหัวหน้าผู้นำทีมงาน ในชื่อชุดโชว์ว่า บารมี สีพระใส